บ่าวตุ้ยลำเพลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับ
โอ้สวัสดี 672 คนด้วยนะ
เก้ารอบครับ
ค่ะ
คะพี่สาวว่ายน้ำต่อ
ตอนแรกว่า 17 ตามมายุยลา
แม่ LED บ่ต้องแบนเด้
จากสิงคโปร์ครับ
อ
ผมที่แถม
สวัสดีครับ
แต่เบื้องก่อนเอาเก้ารอบก่อน
ค่ะ
2 4 6 7 8 9 ตามสัจจะครับ
บรรยากาศดี
ไปทางพี่
ไปทางไหน
ทางใดบ่นะคะ
เอาแลนด์วนกันไหนมานี่ก่อน
เออ ไป
ถ้า10,000 sub สิแล่นนำบ่ซั่นว่า
เอาเลยล่ะเอาเลยเอาเลย
ถ้า10,000 sub มื้อนี้10,000 sub เดี๋ยวหนูสิแล่นนำ
งาน
พ่อตุ้ยนะคะ FC ดันๆขอบคุณค่ะ
งาน เอาเลยไปกันนะ
ไปค่ะ
ไปทางใดค่ะ
เอาไปเลยเราวิ่งน้ำ
เอาสิท่านบ่นี่
ไปเลยต้องก็วิ่งน้ำ
ตา ตานี่
เออ
ค่ะ
ไม่ไปนะจะรออยู่นี่อะคอย
บ่ไปลำดอกเมื่อย
ที่ว่าข่อยแก้บนเทศเลย
ตายอยู่นี่ละ
อืม
สอดแต่นอกบ่ข่อย
วิ่งตัวนะครับสันว่าไปแล้วบาทเนี่ยสวัสดีครับพี่
นั่น รอบที่หนึ่งมาแล้วค่ะทำเวลาได้ดีมาก
โอ้ยเก่ารอบมันก็บ่โดนดอกนี่ไกลๆ
หนึ่งเลยครับ
หนึ่งรอบ
มันธรรมดาตัวเนี่ย
วิ่งบนเอามาแล้ว
เก่ารอบมันหน่อยโพด
เอาหนึ่งรอบ
<laughs>
ถ้ามันบ่ถึง 20 เมตรได้หนิว่ามาแล้วนี่
พ่อเอกบอกว่าเก้ารอบมันว่า
แม่นมันบ่ไกลปานใด สวัสดี383คนดูครับ ช่องพ่อแม่
รอบที่สองมาแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้เมื่อยนะ สองนะครับพี่น้อง
ผ่านไปแล้ว100 เมตร
มาแล้วค่ะรอบสองผ่านไปค่ะนักกีฬาวิ่งผลัดนะคะ
YouTube
ตากแดดใจเป็นมือ
เดี๋ยวครับ YouTube ประมาณช่วงบ่ายๆบ่ได้ลงหลายมื้อ
เอารอบที่สามคือสาเดี๋ยวพ่อ
รอบสามเริ่มซ่ารอบสี่เริ่มบ่เห็นได้บัดนี้
ทำเวลาค่ะทำเวลาค่ะ
อันนี้ตายกำลังใจหรือตาสมน้ำหนาเนี่ย
เออกำลังใจละ
รอบที่สี่
รอบที่สามผ่านไปค่ะยังได้อยู่
เอาผู้ใดมาอีกหนึ่งผู้ใดมาอีกหนึ่ง
ผู้ถือ
เอารอบที่สี่ขึ้นนั่นหัวแท้
รอบที่สี่เริ่มหายแล้วพี่น้อง
เริ่มแพ้วไปแล้วค่ะเริ่มแพ้วแล้ว
โอ้โห โอ้
รอบที่ห้าค่ะรอบที่ห้า
โห
น้ำยังก่อนค่ะตอนนี้ต้องเตรียมยาดมค่ะ
แก่พี่น้อง แต่อยู่ทางคุณหนองไปจอบไปทาง
รอบที่ห้าใช่ไหมนี่
อีกสี่รอบปะ
สู้
โอ้โห
ๆรอบที่หกบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาแล้ว รอบที่หกมาแล้ว
โอ้ วิ่งเพียง
เออ
ซาลงเลย
โอ้วิ่งเพียง
เออหยิบก็มาถือแล้ววันนี้ มาแล้วมาแล้วเหลืออีกจักรอบ
แล้วเหลืออีกสองรอบ
เหลืออีกสองรอบสุดท้าย
เหลืออีกสองก้อน เอาก้อนหินมาใส่อีกบ่
<laughs> พ่อเอกบอกว่าเอาก้อนหินมาใส่อีกบ่พี่น้อง
เอาก้อนหินมาลอยว่างอีกจักสี่ก้อนบ่
เออ นะทองมาแรงปามน่าสิบ่มีลูกน้องขึ้นจอ
โอ้ พี่น้อง
อากาศดีครับบ่หนาวค่ำคืนมีหนาวแน่
อ่ะรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนี่สิใช้เวลาโดนในเด้อพี่น้อง เออคือพ่อนี่เห็นเนาะบานนี่ เอามาแล้วมาแล้วครบแล้ว
ไกลแต่ไม่ได้ไกล
มันดอกฮ้อน
ตายแล้ว โอ้
เอาวิ่งสิ วิ่งนะ ยกมือขึ้น
เอาเดี๋ยวพี่
ยกมือขึ้น เออครบแล้วพี่น้องเจ้าภารกิจเพิ่น
โอ้
ท่านในไทย
โอ้
ยัง
ลุกขึ้นก็เป็นวิ่งวิ่งแล้ว
เก้ารอบบ่ ท่านในไทยพ่อเมีย
สวัสดีแม่เด้อ
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงคะ
ตายแล้ว
ตอนนี้พูดยังไม่ได้
อุ้ย
ความรู้สึกว่า รู้สึกดีใจ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่ยังไม่ได้ถ่ายเลยสักรอบนึงจบแล้วเหรอ
เอาแถมอีกรอบนึงเอาแถมอีกรอบนึงเอา
โอ้แถม
แถมให้คุณแม่
มีรอบแถมค่ะ
เป็นแถมแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้รอบแถมเพิ่นค่ะ
แล้วว่ารอบแถมเราตุ๋ยเป็นจะได้อาการ ว่าได้ดมยาบ่หรือว่าเป่าน้ำว่าได้ดมยาหรือเป่าน้ำเนาะ
โอ้ยแม่นแม่นบ่น้อบัดนี้ขึ้นจอได้บ่น้อ
เพิ่นบนไว้ ว่าถ้าครบแสน
แก้บนแสนทรัพย์ค่ะ
จะมาวิ่งรอบบ้านน้อง
200,000เด้
หญิง
ทองแสนมาหันได้ว่า
เพิ่นก็มาวิ่งแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณบอสโจขอบคุณอัน ขอบคุณบอสโจขอบคุณ แม่หน่อยขอบคุณพ่อเอก ขอบคุณทุกคนขอบคุณสาวหญิง
กี่รอบแล้วครับเนี่ย
11 รอบ
1669ต้องเข้าไหมคะ
ขอบคุณหลายที่เห็นมา
เล่น
เมื่อเดือนก่อนเนาะ
แสนแล้ว
ครับผมบอกว่าครับผมว่าแสนที่มาเล่นรอบเนาะ เอ๊ะทำตามนาทีแล้วครับตามสัจจะ คิดดีทำดี สิ่งดีก็ตามมากพี่น้องดีเนี่ย
ต้องเป่าน้ำบ่
แม่43เลยแม่
โอ้43เลยค่ะ
เรื่องเก้ารอบแถมเป็น11
เพิ่นว่า43เหรอแม่เพิ่นบอกหวยหรือว่าเพิ่นว่าหยัง
อายุผมครับแม่ เรื่องเก้ารอบแถมอีก11ด้วยพี่น้องคือเอาเด้อบริบอก
แม่บ่ได้บอกหยัง
บ้านเลขที่ยัง
แล่นเก้ารอบจะแถมอีกสองเป็น 11ยังไม่มีบ้านเลขที่เลยค่ะ
บ้านเลขที่อะไร แล้วบ้านเลขที่เก่าเรา
14ออกไปแล้วค่ะ
บริบอกนะนี่ พี่น้องครับดีใจหลายเมื่อกี้โอ้ดีใจดี บ่คือบ่ฝันครับนี่ครับคิดดีทำดีมากเลยครับ บ่จะบอกเพิ่นเขาจะตามหยังเขาบ่มีหยังหรอกบ่มีหยังหลายหรอกเมื่อย
นั่งก็นั่งอยู่ตัว
สุดยอดสุดยอด
FC บอกว่าบอกอย่าเพิ่งหนีเด้อเพราะว่าวิ่งผิดทาง
เอาทำไมอ่ะ
ต้องวนขวา
อุ้ยอย่ามา
นั่นวนไหม วนไหม ผิดข้างแล้ว
นี่ครับต้องขอบคุณป้านางใช่ไหม ป้านางนี่แม่วันนะครับบ่ธรรมดาเลยนี่ สมป๊อกนี่ปรมาจารย์นะนี่
ฝากส่องแม่วันน้ำเด้อ
เอามาบ้างให้เพิ่นฝากแล้วเพิ่นฝากครับแสนคนกว่าแล้วแสนกว่าเอาแม่ฝากแล้วแม่
ฝากซ่อง ฝากซ่อง ฝากซ่องป๋ามกค้นหากินหมานด้วยค่ะ
โอ้เปลี่ยนชื่อไหมบ่แม่
เว้น ป้าวันมันไม่หมานทั้งสองรอบแล้ว
นี่เปลี่ยนชื่อว่า
ป๋า ป๋ามก
โอ้ผู้นี้บ่เนี่ยนึกว่าผู้ใด
โอ้ยนี่แหละเข้ามากดติดตามแม่
ตอนไหนเขาติดตามไทยตอนนี้
ตอนนี้4,000กว่าค่ะ
อ๋อ4,000แล้ว
4,000
แต่ยอดเบิ่งเป็นแสนเนี่ย อันนี้คือป้านางใช่ไหมนี่
ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง
นี่ครับ นี่เนี่ยเห็นแต่ได้ยินแต่เสียงครับเห็นตัวจริงแล้วปะเนี่ย ก็งามอยู่ตัวล่ะ
โอ้ยก็งามตัวดาราเพชรรานะเนี่ย
ฝากติดตามเลยนะคะ
ฝากติดตามช่องเพิ่นพี่น้อง
ช่องป้านางค่ะแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
หอบกันนะหอบกัน
เมื่อยเมื่อยนี่พี่น้องแต่ถามว่าเมื่อยแต่หัดเราปลื้มใจ
ค่ะ
จากคนที่เขาเคยเบิ่งเขา เราบ่เคยฝันว่า
เฮาสิได้มา
เขาสิมาได้รู้นำเขา บาดนี้แสนบ่ง่ายเลยอันนี้บอกความจริงเลยได้เพราะอุ๋งอิงตรงๆได้เพราะอุ๋งอิงเอาตรงๆแล้ว
ใช่
ตอนแรกกันหมื่นกว่านี่ประมาณสัก6 เดือน
จากปี
6 เดือน
หมื่นกว่า
ประมาณหมื่นกว่า
แล้วก็
ประมาณ3 ถึง 4 เดือนปั๊บ พอปั๊บอีหลามาอีหลามาปั๊บกะ เป็นเจ็ดครั้งเดียว70,000
ที่มาที่นี่ยัง ได้เพิ่งได้จะหมื่น
อ๋อมันสีหอดใช่ไหม อากาศ
90,000กว่า
ประมาณ5,000หมื่นนี่แหละแต่หากถือว่าเร็วมากครับ
แม่
ก็ได้จากอากยอมรับเลยได้จากอีหลาเอาแค่นั้นแหละชัดเจน ชัดเจนนะจากอีหลาอุ้งอิง บ่ใจอีหล่าแค่นั้นเลยพี่น้องเลย โอ้ย บ่คิดบ่ฝัน เอ้า เขาบ่แม่นเจออีหล่าอีเพียงแค่ฮู้จักซุมเจ้าเนาะ เอ้า ซุมเจ้าอาจสิเป็นป้านางดาดแม่วันแม่ใครจะไปรู้เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ถือว่ามื้อนี้ โอ้โห บริหารมื้อนี้ ยูทูบจะไม่ได้ส่ง แต่ละมื้ออาถามได้บัดนี้
ไปคนจะรู้จักเยอะ
อีแม่ แต่ละมื้อแต่ละวันแบบพี่น้องปองปายมาหลายบ่มาหาเนาะ น่ารักนะพี่น้อง ป้าวันนั่น ป้าวันป้านางน่ารัก แม่วันน่ะ เป็นตาฮัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาศึกษาหน่อยนะฮะ น่ารักอันนี้
อุ้ย กางเกงตัวนี้กับบ่มีกระเป๋า
ครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณป้านาง ขอบคุณแม่วันครับ
ของกินน้ำแล้วบ่คะ
บ่ยากแม่ บ่ยาก บ่ยาก บ่ยากป้านาง ไม่ยากเลย พวกผมเตรียมเสื่อมาไว้นั่งนะ ขอบคุณพระเอกด้วยนะครับ ได้ยอนอีหล่า เอาตรงๆแล้ว นี่ครับพี่น้อง ได้ยอนอีหล่า อ่ะ ยอมรับมาได้เพราะองค์หญิง 100,000 แล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
แม่น ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เรื่องจริงครับนี่ ถือว่าโอเค เนี่ยผมว่าแล้ว เคยนั่งเบิ่งที่เขาเนาะ ไม่ใช่คิดว่าตัวเองสิมาได้รู้ ป๊าด ฮอดแสนละ ยอมรับครับ ยอมรับ มา
เพิ่นบอกด้วยความประทับใจนะคะ
นะครับ
เพราะอีหล่านะคะ อีหล่า น้อง